สวัสดีครับ ช่องเหินฟ้า Channel นะครับ วันนี้จะพามาชมในส่วนของคลิก หนึ่งร้อยหกสิบ ABS นะครับ เชิญชมกันครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay.
วิธีการใช้รีโมทก็แบบเดียวกับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ รีโมทเหมือนกันนะครับ เรือนไมล์ก็จะคล้ายๆกับ เอ่อ คลิก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เรามาดูไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากันนะครับ อืมครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ กดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่จะไม่มีไฟผ่าหมากไฟขอทางนะครับ เรามาชมไฟสูงกันนะครับ อืมครับ ไฟสูงก็จะประมาณนี้นะครับ ถังน้ำมันจุได้ ห้าจุดห้า ลิตรนะครับ นี่ครับ ในส่วนเครื่องมือที่แถมมาก็จะมีบล็อกนะครับ แล้วก็ไขควงนะครับ ในส่วนนี้ก็คือว่าเอ่อ น้ำยาหล่อเย็นนะครับ นี่ฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ใต้เบาะ ที่จับหลังสวยงาม ระบบเบรกหน้าก็เป็น เอ บี เอส นะครับ ในส่วนเบรกหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ เอ บี เอส มาดูขอบยางหน้านะครับ ร้อยทับแปดสิบนะครับ ขอบสิบเจ็ดนะครับ ในส่วนของล้อหน้านะครับ ในส่วนของล้อหลังนะครับ ร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบนะครับ ขอบสิบสี่ เช่นเดียวกับ ล้อหน้านะครับ ขอบสิบสี่เหมือนกันครับ ล้อทองสวยงามนะครับ แม็ก นี่ครับ ที่พักเท้าคนซ้อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ครับ โอเค ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะประมาณเดียวกับเอ่อ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ สี่ วาล์วนะครับ แล้วก็ อี เอส พี Plus นะครับ